สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ลูกหลานพญานาคนะคะ บางทีเหนื่อยทุกข์นะคะ เพราะเราเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบในญาณวาสนาบ้าง ในสื่อสัมผัส ในสัมผัสพิเศษนะคะ บางคนมันแล้วแต่เนาะว่าเราจิตของเรามันยึดในเรื่องอะไร อยากได้อยากมีอยากเป็นเรื่องอะไรนะคะ บางทีก็แข่งกันในเรื่องการทำมาหากินทางโลกโลก หรือแข่งกันทำ TikTok ใครยอดดูยอดไลค์ยอดวิวอะไรมากกว่ากัน ใครยอดเม้นต์มากกว่ากันอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเราชอบมาทางสายมูหน่อย ก็ใครมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากกว่ากัน ใครปู่ย่าช่วยมากกว่า ใครเป็นลูกรักปู่ย่าใครสื่ออดีตมา เราเป็นใคร เราเป็นระดับนั้นระดับนี้สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้มาเกิดอะไรแบบเนี้ย บางทีก็เปรียบเทียบกันอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องราวประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางทีเราก็อินไปกับสิ่งที่เปรียบเทียบนั้นนะคะ จนอาจจะนำพาไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันทั้งที่เริ่มต้นมาจากความอยากนะคะ ความอยากที่จิตใจมันอยากมีและไม่ทันนะคะ พอไม่ทันปุ๊บก็คิดปรุงแต่ง พอคิดปรุงแต่งก็เปรียบเทียบ เปรียบเทียบไปก็คิดปรุงแต่งอีก อยากมีอยากเป็นเพิ่มอีก อยากเอาชนะอีกเนี่ยแค่เนี้ยนะคะ จริงๆแล้วมาจากเรื่องของความอยากเลยนะคะ ความอยากเป็นอารมณ์ที่จิตมันปรุงแต่งขึ้นมาชั่วคราวนะคะ จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ถ้าเรานะคะปฏิบัติมานะคะ จนได้ญาณเกิดดับแล้วนะคะได้ญาณเกิดดับเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยญาณวิปัสสนาญาณเนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปเช่นเดียวกัน ตัวญาณเนี่ยเกิดเกิดดับดับนะคะ แต่ ความจำว่าสภาพลักษณะญาณเนี่ยมันให้ความรู้อะไรกับเราเนี่ยนะคะ มันจะจำเข้าไปฝังจิตฝังใจเลยนะว่าเฮ้ยอารมณ์มันเกิดมันดับได้นะคะ ความจำตัวเนี่ยจะมานะคะคอยช่วยเรานะคะ เวลาที่เราเจอสิ่งกระทบใหม่ เฮ้ยความอยากเกิดขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าเกิดปัญญานะ เราเกิดปัญญาความรู้ แต่เรายังไม่ได้ละกิเลสนะคะ ดังนั้นกิเลสยังโผล่ขึ้นมาอีก ความอยากมีอยากเป็นยังโผล่ขึ้นมาอีก ความอยากที่ทำให้ใจเราทุกข์ ความอยากที่ทำให้ใจเราเปรียบเทียบยังโผล่ขึ้นมาอีก ปัญญาที่จำได้จากญาณที่เคยเกิดขึ้นปรากฏขึ้นแล้ว มันจะมาเท่าทันเลย เฮ้ย แค่ปรุงแต่งนะ อะไรเงี้ย เฮ้ย มันไม่มีอะไรนะ จริงๆแล้วมันเกิดดับ อย่าไปสนใจมันนะคะ ปล่อยมันไปนะคะ เห็นละมันไปว่ามันเกิดดับนะคะ อย่าไปเอาอะไรมาก สมมุติเห็น อะไรอะ คนนั้นมี รถหรูๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภาพขึ้นมา ความคิดโผล่ขึ้นมานะคะ เห็นหนอ อิจฉาเกิดขึ้นละ สมมติอิจฉาอยากได้หนอก็อยากได้หนอ อยากได้หนอ อยากได้หนอ ดูมันไปอย่างเงี้ย ดูมันไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆมอดลง ค่อยๆมอดลง ที่เรายังไม่เห็นมันเกิดเกิดดับดับเนี่ย เพราะตัวรู้ของเรานะคะ กำลังมันยังไม่เพียงพอ ถ้ากำลังความรู้เราเพียงพอมันจะเห็นเกิดปุ๊บดับเลย เกิดปุ๊บดับเลย แต่ว่าตรงเนี้ย ไม่ต้องไปบังคับมันนะคะญาณปัญญาก็เป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้และญาณปัญญาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยไม่ได้เกิดจากความมีเราความมีตัวตนตัวตนที่อยากมีญาณนะคะตรงเนี้ยถ้ามีตัวตนที่อยากมีญาณมันจะกลายเป็นเพ่งพอเพ่งไปปุ๊บอารมณ์มันก็จะดับแต่ดับแบบกดเพ่งกดทับไม่ได้ดับแบบด้วยความรู้คือวิชาที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยจะต้อง อย่าไปอยากให้มีญาณเหมือนกันนะอยากซ้อนอยากไอ้นี่ก็อยากมีอยากเป็นไอ้ตัวรู้อยากไอ้ตัวอยากไอ้ตัวนี้ตัวรู้ก็อยากให้มีญาณเพื่อที่จะไปเห็นความอยากดับความอยากอย่างเงี้ยมันอยากอยากอยากตัวตนก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะตัวตนที่อยากมีอยากเป็นก็ใหญ่แล้วตัวตนที่อยากมีอยากเป็นในทางธรรมก็ใหญ่อีกนะคะทางโลกก็ใหญ่ทางธรรมก็ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะเราก็ต้องเนี่ย มันจิตใจเราเนาะจิตใจเราเนี่ยมาฝึกมันยากนะพระพุทธเจ้ายังบอกว่าการฝึกตนมันเป็นของฝึกยาก ดังนั้นนะคะเนี่ยถ้าเราฝึกแบบนี้นะเจริญวิปัสสนากรรมฐานไปเรื่อยๆมันจะญาณไม่ญาณมันจะมีญาณหรือยังหรืออะไรไม่เป็นไรนะคะแต่เราดูอารมณ์จนเราเห็นว่าอารมณ์มันหมดไปอารมณ์มันหมดไปเนี่ยคือดับนะเห็นว่ามันดับไปนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ญาณเกิดดับนะคะแล้วก็ยังอย่าพึ่งไปอยากได้ญาณเกิดดับเดี๋ยวมันจะเห็นเองนะคะเดี๋ยวมันจะเห็นเองเราทำของเราไปอย่างเงี้ยเราทำตามศักยภาพจริงของตัวรู้ไปก่อน เห็นอารมณ์ความอยากดับไปเห็นอารมณ์ความอิจฉาดับไปเห็นความคิดปรุงแต่งที่เปรียบเทียบกับชาวบ้านเขาดับไป เนี่ยถ้าเราทำอย่างเนี้ยนะคะจิตจะเสพคุ้นกับการดูแลตัวเองจิตจะเสพคุ้นอยู่กับบ้านบ้านก็คือกายกับใจของตัวเองมันจะไม่อยากทะเลาะกับคนอื่น นะคะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะแล้วมันจะให้อภัยคนอื่นได้ด้วยว่าโหตัวเองยังมากมายขนาดนี้เลยสิ่งต่างๆที่ไม่ดีหลายๆอย่างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยที่ผุดขึ้นมาในจิตใจของตัวเองยังเยอะแยะขนาดนี้เลยเฮ้ยชาวบ้านเขาก็เป็นเหมือนกันเฮ้ยบางทีที่เขาพูดไม่ดีกับเราเฮ้ยบางทีที่เขาทำสีหน้าบางทีที่เขาเผลออะไรต่างๆนานาก็เพราะเขาไม่ทันกิเลสแบบเนี้ยนะคะเขาอาจจะไม่ได้มานั่งกำหนดถี่ยิบแบบเราอาจจะไม่ต้องไปเป็นตัวตนว่าฉันดีกว่าปฏิบัติเก่งกว่าอีกนะแล้วตัวตนมันขึ้นมาอีกนะคะตัวตนอ่ะมันความมีเราอ่ะนะคะนะตัวสักกายทิฏฐิมันจะคอยครอบงำมันคอยครอบงำมันเป็นเนื้อเดียวกันกับเราตลอดเวลาถ้าเราไม่กำหนดจิตรู้จิตรู้กายอยู่ตลอดเนืองๆอย่างเงี้ยมันสักกายทิฏฐิก็คุมเราอยู่ตลอดเวลาสักกายทิฏฐิคือความหลงว่ามีตัวตน นะคะแต่ถ้าเกิดเราแยกออกมารู้ดูแล้วก็ดูสิ่งที่ถูกรู้คืออารมณ์กายอารมณ์จิตเนี่ยตรงเนี้ยนะคะมันก็คือเราพยายามแยกเราพยายามแยกเราพยายามแยกจนเห็นว่ามันแยกกันด้วยวิปัสสนาญาณนามรูปปริเฉทญาณแบบเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นเห็นชัดเจนว่ามันแยกกันจริงๆนะคะเห็นชัดเจนนี่ไม่ผ่านความจำไม่ผ่านความคิดแล้วนะคะวิปัสสนาญาณไม่ผ่านความคิดไม่ผ่านความจำนะคะจำว่าอ่านมาว่าอะไรอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะมันจะเกิดขึ้นปัญญาแท้ๆมันจะเกิดขึ้นแต่ก่อนที่ปัญญาแท้จะเกิดขึ้นก็เอาปัญญาที่ ปัญญาก็แท้เหมือนกันแหละฮะแต่มันยังแท้ไม่สุดอะนะคะมันยังไม่ประจักษ์เห็นแจ้งอย่างเงี้ย นะคะเราก็ทำไปเนี่ยถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนแปลงนิสัยไม่ได้เมื่อเปลี่ยนแปลงนิสัยไม่ได้นะคะเราเคยทำอย่างไรให้ใจเราทุกข์นะคะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างและส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวด้วยว่าตัวเองทุกข์เพราะอะไรตัวเองเดือดดาลตัวเองเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอะไรเอาอยากมีอยากเป็นอิจฉาเปรียบเทียบนะคะน้อยเนื้อต่ำใจวนอยู่แค่เนี้ยนะคะไม่มีวันสิ้นสุดและคนเราอยากได้อยากมีไม่มีวันสิ้นสุดนะคะไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆนะคะต่อให้ครอบครองทั้งโลกมันก็อยากไปครอบครองจักรวาลอย่างเงี้ยนะคะมันไม่มีวันสิ้นสุด นะคะ เราก็อยากจะสร้างบุญเรื่อยๆนะคะวิชาตินี้ฉันเกิดมาเป็นคหบดีชาติหน้าอยากเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอย่างเงี้ยจากอยากเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็อยากเป็นเจ้าจักรวาลอะไรต่างๆนานาไปใหญ่โตเลยไม่มีวันสิ้นสุดเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าอยู่เสมอก็จะมีคนที่เก่งกว่าเราดีกว่าเราอยู่เสมอถ้าเราไม่ออกจากความอยากมีอยากเป็นตรงนี้นะคะมันจะลากเรานะคะลากไปทำความดีให้เกิดมาดีแล้วก็เกิดมาน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดมาดีก็จริงนะแต่ดันเปรียบเทียบอีกนะคะเปรียบเทียบกับคนที่ดีกว่าอีกเนี่ยมันไม่เพียงพอมันลากเราไปทุกข์นะคะแม้แต่ความดีที่ยังเป็นไปในการที่เกิดนะคะเกิดอยู่ในวัฏสงสารก็ยังทำให้เราทุกข์อยู่ดีความดีไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะแต่ตัววัฏสงสารนั่นแหละภายในวัฏสงสารนั่นแหละมันทำให้เราทุกข์นะคะก็ดังนั้นก็จึงขอเนาะแบ่งปันเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะคะเป็นข้อคิดดีๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากร่วมบุญดีๆนะคะได้ฟังธรรมดีๆนะคะถ้าพี่มินนำมาถ่ายทอดเนี่ยพี่มินนำธรรมะดีๆมาจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาท่านเทวดากายเพชรนะคะที่ท่านปฏิบัติดีแล้วท่านก็นำมาแบ่งปันมาสอนพี่มินพี่มินก็นำมาถ่ายทอดต่ออย่างเนี้ยนะคะ ท่านก็ปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยแหละพระพุทธองค์เป็นสรณะอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะคะแต่ใครอยากร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะที่ท่านเป็นกัลยาณมิตรดีๆกับเราก็บูชากันได้นะคะบูชา ทรัพย์ของท่านได้ทรัพย์ของท่านก็คือพลังงานนะคะเมื่อบูชาไปแล้วนะท่านก็ได้มีปัจจัยในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองด้วยนะคะ ก็บูชากันได้นะคะพลังดีๆพลังงานจากเทพบริสุทธิ์นะคะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานไว้ในกำไรเรียกทรัพย์นี้นะคะเอาไว้ช่วยเหลือเราในยุคที่เศรษฐกิจมันฝืดเคืองนะคะช่วยกันได้ตามเหตุปัจจัยนะคะใครนะคะอยากมีพลังงานดีๆไว้ก็บูชากันได้นะคะ 1,299 บาทนะคะค่าส่ง80 บาทบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วแล้วก็อยากให้มีมากๆที่สุดเลยนะคะนี่ก็คือเหรียญท้าวสมุทรเทวาเทวีเป็นพลังงานโดยตรงของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะบูชากันได้นะคะก็ขอฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ